ไปที่กองพลฐานราบที่ 6 ค่ะ โดยกองพันฐานราบที่ 1 กรมฐานราบที่ 6 ร่วมกับเทศบาลตำบลบุ่งไหม โรงเรียนบ้านกุดระงุม ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนตามโครงการปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2564 โดยได้มีการนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ และคณะแม่บ้านของหน่วยทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบโรงเรียน และมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในห้องเรียน อาคารโรงอาหาร ให้มีความสะอาดปลอดจากเชื้อโควิด -19 นอกจากนี้ค่ะยังมีการให้บริการตัดผมฟรีจากช่างของทหาร อีกทั้งค่ะยังมีการจัดรถครัวสนามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ไปประกอบอาหาร โดยมีการจัดทำข้าวกระเพราไข่ดาวจำนวน 200 กล่อง ให้บริการผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ